เอาละค่ะ หลังจากที่เราทานอาหารซูกิชิกันไปนะคะ ปิ้งย่างที่บ้าน เขามีโปรพิเศษอยู่ด้วยนะ ซื้อแล้วแบบแถมเตา แถมที่คีบ แถมกรรไกรนะคะ บ้านลิซ่าก็กินกันไปเรียบร้อย อร่อยมากเลยนะคะ ก็ อื้อหือ มีกลิ่นติดผมอยู่เลยนะคะ สามารถกินได้อีกมื้อตอนเย็น ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าอาหารที่เราสั่งมาทานที่บ้าน Food Delivery เนี่ยก็สร้างขยะไม่น้อยเหมือนกัน เพราะฉะนั้น Wasting Time with Lisa นะคะ วันนี้เกิดขยะอะไรขึ้นบ้างนะคะ แล้วก็อะไรที่สามารถแยกแล้วก็นำไป Recycle หรือว่า Reuse ได้หรือเปล่านะคะ นี่อย่างแรกเลยเขาแถมเตามาใช่ไหม นี่แถมเตาของออโต้นะคะ เตานี้ดีมากเลย ก็เกิดเป็นขยะอะไรบ้างดูสินี่ แน่นอนนี่คือกระดาษนะคะ เราก็สามารถ รีไซเคิลได้ ส่วนโฟมนะคะที่เอาไว้กันกระแทกด้านในเนี่ยจริงๆก็สามารถ เอาไปเผา ทำเป็นพลังงานได้นะคะ แต่ว่าในไทยก็ ไม่แน่ใจว่ามันมีโรงงานเยอะไหม เพราะว่าเท่าที่ทราบเนี่ยคือต้องใช้ค่าใช้จ่ายต้นทุนค่อนข้างสูงในการเผาแต่ละครั้งนะคะ ก็จริงๆเราก็แยกไว้สำคัญสุดเลยก็คือให้มันสะอาด รวมทั้งพวกกล่องโฟมที่ใส่ข้าวนะคะ ก็หวังว่าจะใช้กันน้อยแล้วนะคะ เพราะว่ามันก็รีไซเคิลยากเหมือนกัน ต้องไปเผาเป็นพลังงานนะ อันนี้ลิซ่าก็จะแยกไว้ ให้กับพี่ที่เก็บขยะนะคะ ไม่ไปปนกับขยะชนิดอื่นนะ อันนี้ เผื่อว่าจะมีปลายทางให้กับเจ้าโฟมนี้นะคะ ส่วนอันนี้กระดาษเราก็แยกไว้เป็นส่วนของกระดาษนะคะ มีอะไรอีก ใช้แล้วไปไหนนี่ เราต้องรับผิดชอบนิดนึงนะคะ ไม่ใช่เอะอะทิ้งเอะอะทิ้ง ปีปีนึงเนี่ยเรามีขยะไปกองอยู่เยอะมาก อ่ะ กระดาษแยกไว้หนึ่ง นี่ถุงที่ เนี่ยใส่พวก เนื้อสัตว์อะไรมาใช่ไหมนี่ อันนี้ก็รีไซเคิลได้นะคะ เป็นพลาสติกที่ยืดได้แบบนี้สังเกตง่ายๆเลยนะคะ ก็แยกไว้เป็น หมวดของพลาสติกนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนี่ พวก บับเบิ้ลนะคะ อันนี้มากับ เจ้าเตาปิ้งย่างนะคะ แยกไว้ได้เลยนะคะ ไปรวมกับ ขยะที่เป็นพลาสติกได้เลยค่ะ ยังไม่หมดนะคะ นี่ อันนี้เป็นถุงที่ ใส่ กรรไกรมากรรไกรตัดอาหารเนาะ อันนี้ก็เป็นขยะพลาสติกนี่อย่าให้มันสกปรกนะคะ สำคัญของการรีไซเคิลคือ ต้องสะอาดและแห้งนะ เขาจะได้ไปรีไซเคิลได้นะคะ อันนี้ก็เป็นพลาสติกที่มากับกรรไกร กระดาษกรรไกรนะคะ ก็เป็นขยะกระดาษนี่ อันนี้ ถุงพลาสติกนะคะ จริงๆก็ reuse ได้เนาะ เผื่อว่าใครแยกขยะที่บ้านเหมือนลิซ่านะคะ เช่นเราอาจจะมีพวก เอ่อ ถ่าน สอง เอ สาม เอ อะไรอย่างเงี้ยที่ใช้หมดแล้ว ลิซ่าก็จะ รวมๆกันไว้ อันนี้ก็เป็นถุงที่ reuse ได้ แล้วก็เราก็นำไปทิ้ง จุดที่เขารับทิ้งพวกขยะอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าขยะอันตรายได้ หรือถ้าคิดว่าเอ้ยใช้ซ้ำหลายทีแล้วนะคะ ขี้เกียจใช้ต่อแล้วมันเริ่มเก่าแล้ว ก็ อย่าให้มันสกปรก แล้วก็ให้มันแห้ง รวมอยู่ในขยะพลาสติกได้เลย พลาสติกนะคะ ที่มัน ห่ออะไรมา อันนี้เป็นพลาสติกอีกแบบหนึ่ง ที่มันยืดไม่ได้ นะคะ ก็จะต้อง เอาไปรวมไว้ด้วยกันกับพวกมันนะคะ ก็จะมี คนที่เขารับนำไปจัดการให้ได้นะคะ ก็อย่าไปทิ้งมั่วซั่วนะ ส่วนอันนี้นะคะ ก็จะเป็นไอ้เจ้าพลาสติกที่ ติดกล่องอาหารมาแบบนี้ตอนที่มันปิดฝานะคะ นี่เข้าใจว่ามันเป็นพลาสติกนะคะ แล้วก็เก็บรวบรวมไว้ ทิ้งไปเป็น ขยะพลาสติกรวมได้ค่ะ เห็นไหม ทุกอย่างมีที่ไปหมดเลย ในเซตเมื่อกี้นะคะ ทางซูกิชิเขาให้ สาหร่ายลิซ่ามาด้วย เจ้าถุงสาหร่ายแบบนี้เห็นไหมคะ นี่ มันมีส่วนประกอบหลายชั้นมาก ทั้งพลาสติก น่าจะมีพวกโลหะด้วยนิดหน่อยเนาะ ก็ ต้องเอาไปทำเป็นพลังงานนะ ไปเผาเป็นพลังงาน ล้างให้สะอาด ตากให้แห้งนะคะ แล้วก็แยกไว้เป็น ขยะที่จะนำไปเป็นพลังงานได้นะคะ ก็เช่นเดียวกับพวกถุงไอติมนะคะ หรือว่าพวก เอ่อ ถุงน้ำยาซักผ้า น้ำยาล้างจานต่างๆ ไอ้พวกนี้ ไอ้ถุงอ่อนเนี้ย ก็เอาไปรวมไว้กับเจ้านี้ได้นะคะ แยกไว้เป็นกรุ๊ปๆ ทีนี้ดูสิ อันนี้ขยะจาก Food Delivery นะคะ ยังไม่หมด เมื่อกี้เซตเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห มีหมูสามชั้น มีอะไรอ่ะ มีแซลมอน มี ซี่โครงหมู มีผักเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็ ที่บ้านลิซ่าก็จะล้าง ล้างให้สะอาดนะคะ ตากให้แห้ง พวกนี้ก็ สามารถนำไปรีไซเคิลได้ หรือใครจะแบบว่า เก็บเอาไว้เป็นถาดสำหรับ ปลูกผักอะไรอย่างนี้ เพาะต้นกล้านี่ก็ได้นะ ถ้าอยากจะ reuse นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าโอ๊ยชักจะเยอะ ก็ ล้างให้สะอาดตากให้แห้ง แล้วก็แยกไว้เป็นกลุ่มพวก กล่องใส่อาหารแบบนี้ก็ได้เนี่ย นะคะ เนี่ยฝาเฝอ อันนี้ไม่แห้งดีเดี๋ยวไปตากใหม่ นะคะ ก็จะมี พวกนี้ เห็นไหมถุงนี้ถุงกิมจิก็เหมือนกัน ข้างในเนี่ยเห็นปะมันจะเป็นเงาเงาอย่างเงี้ย นะคะ ก็ แยกไว้ เอาไปทำเป็นพลังงานลิซ่าก็จะรวมไว้กับพวกถุงพวกนี้ เห็นไหมคะ ถาดอาหารนี่ก็พลาสติกทั้งนั้นเลย ขยะพลาสติกเยอะมากที่เกิดขึ้นในบ้านเรานี่นะคะ นี่เห็นไหมขวดที่ใส่ไข่ตุ๋นเกาหลีมานะคะ ก็เป็นขยะพลาสติกสามารถรวมไปกับเจ้าพวกนี้ได้เลย ถ้วยน้ำจิ้ม แล้วก็ล้างตากให้แห้งนะคะ แล้วซักก็เก็บไว้ บางทีแบบเราทานอาหารเหลือเนาะ เราก็จะมีเป็นที่เก็บ แต่ถ้าเริ่มเยอะแล้วก็ล้างให้สะอาดตากให้แห้งค่ะ แล้วก็ไปรีไซเคิลได้นะคะ รวมไปกับกรุ๊ปนี้ได้เลย นี่ไงฝาได้หมดนะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ อย่างอันนี้เนี่ยยังมีคราบมันๆอยู่ ก็จริงๆมันก็ยังไม่สะอาด เดี๋ยวอันนี้ไปล้างใหม่ เออ อันนี้ถ้วยน้ำจิ้มเห็นไหม แค่นี้เอง หมดแล้ว แยกได้ง่ายๆที่บ้านของคุณเลยนะคะ ก็อย่าลืมแยกขยะเพื่อทำการรีไซเคิลกันนะคะ จริงๆเขาก็จะมีหน่วยงานที่สามารถมารับได้ตามบ้าน หรือว่าแม้แต่เทศบาลรถขยะที่มารับตามบ้านนะคะ จริงๆเขาก็แยกนะ ไม่ใช่ว่าเขาเทรวมเทรวมอย่างเดียว เราแค่ใส่ถุงให้เรียบร้อย ให้มันชัดเจนนะว่ามันเป็นขยะอะไร อย่างน้อยพี่ๆเขาก็สามารถนำไปขายได้ เป็นเหมือนทิปเล็กๆน้อยๆนะคะ นะ ให้กับผู้ที่เขาทำงานอย่างเหนื่อยยากกับกองขยะกองโตที่เราสร้างทุกวัน ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ ช่วยกันแยกขยะนะคะ โลกของเราจะได้สะอาดมากกว่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ